ตามมาจ้ะพี่น้อง เหนียวดี สีกแดก พี่น้องจ๋า อัวรัวค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายบ้านเฮาสู่คู่สู่คน มาพ้อกับสาวต่ายคือเก่าพี่น้อง พี่น้องจ๋า มื้อนี้แกงเห็ดปวก ได้กินแล้ว ช่วงนี้เห็ดกำลังออก มาสร้างอัวรัวค่ะ เห็ดปวกฝรั่งมาจ้ะพี่น้อง เหนียวดี แล้วก็ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง <laughs> ปลาแดก ปลาแดกต่อนจ้ะ ต่อไป ตำปลาแดกต่อน ตำง่ายๆ ใส่พริกป่น ชูรส <laughs> แค่นั้นก็แซ่บแล้ว เพราะว่าแต่ปลาแดกมันนัวเนาะพี่น้องเนาะ หวานหวาน ยำวิตามิน <laughs> ขี้ดิน พี่น้องจ๋า สีกแดก ว้าย ไปปิ้งเนาะ คือสิแซ่บ บางคนเพิ่นบ่กินดิบ นัว แม่ล้างเห็ดอยู่ <laughs> เอิ้นมากินนำก็บ่กิน กินก่อนโลดพะนะ บ่ทันหิว <laughs> เพิ่นว่า แกงหม้อบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง เต็มหม้อเลย พากันไปเก็บเห็ดมา เก็บแล้วมาแกงเลย หอมกว่าเห็ดปวกบ้านเฮาเลยพี่น้อง นึบๆ คือกัน แต่มันบ่ค่อยจะเป็นจอมเนาะ เป็นจอมนิดเดียว นี่จอมนิดนึง หอมหอม แซ่บ ใส่ผักขา ลูกโดด ปลาแดก แมงวันเริ่มมาแล้ว กัวรัวคัก ลูกโดดนะพี่น้อง หวาน เก็บมาสองกะต่าพุ้นพี่น้อง สองถุง เอฟซีเพิ่นพาไป เพิ่นฮู้จัก เอฟซีอยู่ทางพู้น อยู่ทางอัน ติดทะเลพุ้นพี่น้อง เว้าเพิ่นไว้แต่ปีกายแล้วอะ ปีหน้าพาไปเก็บเห็ดปวกหน่อยเด้อ ไปแต่เช้าๆ แบบไปส่งเด็กน้อยก็แม่นล่วงไปโลด เห็ดเผิ้งบ่ทันออกพี่น้อง ไปเลาะเบิ่งอยู่ ป่าเก่าสาวตาย แห้งโคโลอยู่ ทางอื่นคือออกแล้ว แต่เห็ดปวกออกก่อน หน้าคือแดงๆ ดังแดง คือกันเลยล่ะจ้ะกับอันเห็ดปวกบ้านเฮา ลูกโดดกับมันๆ ปลาแดก นี่ปลาแดกนี่มันแซ่บอีหลีเด้อจ้ะ เห็ดปวกบ้านเฮาอัน กิโลเท่าใดคะพี่น้องจ๋า อยู่ทางพี้สาวตายบ่ค่อยเห็นคนกินเห็ดปวก ทางเพิร์ธพี้แหม เห็ดเผิ้งก็บ่ค่อยมี เห็นหลายแม่นทางเมลเบิร์น ทางซิดนีย์หลาย ทางเพิร์ธบ่ค่อยมีดอก เห็ดเผิ้งคือกัน มันค่ะพี่น้อง บ่ได้ เมื่อกี้มีแต่ดอกเสียพี่น้อง นึบๆ หอม เบิดไหม บ่ได้เอาทุเรียนมากินโซ่เนาะ ซื้อทุเรียนมาเมื่อคืนแหม 3 โล กิน 2 โลแล้วเมื่อคืน เหลือโลนึง กินกับแม่สองคนน่ะ ได้มาพากันกินวะ <laughs> กินแล้วก็นอนบ้านสาวตาย ฮ้อนใน <laughs> เมื่อวานเนี่ย เมื่อคืนเนี่ย โพดโพหลาย อิ่ม อิ่มเห็นละ ปลาแดกมันมันดีเด้ บ่เค็มอะ สูตรตำ พี่น้องจ้า พริกป่น ชูรส แล้วก็หอมป้อมแค่นั้นเอง แซ่บ บ่ต้องใส่หยังหลาย ซ่าจ้ะ อุ้ย พี่น้อง กินจุ เอ้า เบิดแล้ว สิลาพี่ลาน้องไปแล้ว พี่น้องจ้า เดี๋ยวบอกแม่มากินข้าวก่อน แกงเห็ด แกงไว้แล้วเต็มหม้อพุ้นละ <laughs> ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเด้อจ้ะ ที่ติดตามรับชมสาวตาย ขอให้มีความสุขหลายๆ พี่น้อง ดูแลตัวเองสุขุสุขคน ไปเถอะจ้ะ ถ้าพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ บ๊ายบายจ้า